อ้าว มาครับ ของเล่นมาใหม่อีกแล้วครับ อะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาลุ้น จากเคอรี่ครับ สั่งจากร้านค้าเอ่อ ช้อปปี้ ไม่รู้อะไรลุ้นก่อนมันคืออะไรวันเนี้ย ของเล่นที่มีประโยชน์ครับ มีประโยชน์แน่ชิ้นนี้ ของเล่นที่มีประโยชน์ ร้านลาบ อะไรวะเนี่ย ไม่รู้อะไรแกะก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ของเล่นชิ้นใหม่ คืออะไร กล้อง V-Star Cam ครับ อ่า นี่ครับ บัตรเดียวถึงครับ มีแล้วกล้องครับ แต่สั่งเพิ่ม หน้าตามันจะเป็นยังไงมาดูครับ ปิงปองเปล่า ลูกปิงปองเปล่า ลูกปิงปองหรือกล้องวะเนี่ย แป๊บ นี่ครับ อ้าว อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบสี่บาท รวมค่าส่งเลยครับ เฉพาะตัวกล้อง หกร้อยเก้าสิบเก้า มีแถมเมมสามสิบสองกิก คู่มือ ไม่สนคู่มือครับ อันนี้อะไรครับ ตัวกล้อง แวบแหมห่ออย่างดีครับ อะแดปเตอร์ สายชาร์จ ขายึด ไม่มีหมด มาดูตัวกล้องครับ กล้อง ไอ พี Camera V-Star Cam ครับ อ๋อ ยังหล่อเลยครับ กล้องยังหล่อครับ นี่ครับ สวยครับ สวย น่ารักครับ นี่ ซื้อมา ลองดูครับ ใช้งานได้ดีเปล่า มีแล้วสองตัวสั่งเพิ่มอีก เห็นมันสวยดีครับ โอเค ต่อไปติดตั้งครับ อ่าครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอ้เฮ้ย อย่ายุ่งเลย เรียบร้อยครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ